สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะพามาเยี่ยมชมเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวไซส์ขนาด 127 ตารางวาค่ะ อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของวันนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 2 จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยจะอยู่ที่โดยประมาณ 210 ตารางเมตรค่ะ ค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงนะคะกับโครงการนี้นะคะ หรือบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับนะคะ อยู่ห่างจากโครงการนะคะประมาณ 2 กิโลค่ะ แล้วก็สนามแข่งรถพีระเซอร์กิตประมาณ 6 กิโลค่ะ และถ้าเราจะเดินทางเข้าพัทยานะคะ ก็จะห่างจากพัทยาประมาณ 9 กิโลค่ะ เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีฟาร์มแกะ มีโรงเรียนนานาชาตินะคะ หลายๆ โรงเรียนเลยสำหรับชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยที่ต้องการส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาตินะคะ ตรงนี้ก็ไม่ไกลมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนนะคะ บริเวณด้านหน้าบ้านเป็นถนนภายในโครงการนะคะ กว้างมากเลยนะคะ ถนนหน้าบ้านนะคะ กว้างโดยประมาณ 10 เมตรค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ในเรื่องของการสัญจรนี่นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นบ้านหลังนี้ที่วันจะพาเข้าไปเยี่ยมชมค่ะ ไปค่ะ เป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะ กว้างมากๆเลย เปิดจากประตูรั้วเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเป็นโรงจอดรถค่ะ แยกจากตัวบ้านออกมานะคะ จอดได้2คันสบายๆเลยค่ะ เป็นสนามหญ้ารอบบ้านเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่แบบเขียวขจี รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นมุมที่มองออกมาจากบริเวณด้านนอกค่ะ โห พื้นที่สนามสีเขียวนี่เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมตรงบริเวณด้านหน้ากับข้างบ้านค่ะ ยืนตรงนี้นะคะก็สามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แบบโอ้โหแบบร่มรื่นแล้วก็กระแสลมดีมากๆเลยค่ะหน้าบ้านนะคะหันทิศตะวันออกค่ะเดี๋ยววันจะพาเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในเข้าไปพร้อมๆกันค่ะว่าบ้านหลังนี้จะสวยแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนไปค่ะ โรงจอดรถค่ะจอดรถได้2คันนะคะ กว้างมากๆเลย และจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งนะคะของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะบ้านหลังนี้นะคะมีการติดเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะก็สามารถที่จะช่วยประหยัดพลังงานไปถึง ครึ่งๆเลยนะคะจากการใช้พลังงานปกติอย่างเช่นเราเคยเสียค่าไฟฟ้าอยู่โดยปกติเนี่ยก็จะประหยัดไปได้ half ครึ่งๆเลยค่ะ เป็นบ้านแนวคิดใหม่นะคะที่ให้ผสมผสานในเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะสวยแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนไปค่ะ โอ้ก็จะมีระเบียงเล็กๆนะคะ มีมุมเทเลสนะคะเอาไว้นั่งรับลมชิลๆสัมผัสได้เลยนะคะตอนที่เข้ามาบ้านหลังนี้เนี่ยกระแสลมดีมาก สำหรับมุมนี้นะคะก็เป็นมุมระเบียงตรงบริเวณด้านหน้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีชานพักเอาไว้นั่งรับลมจิบกาแฟนะคะเทควิวสวนทั้งสองด้านเลยว้าวสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลย เดี๋ยววันจะพาเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในด้วยกันค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะสวยแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหน เท่าที่วันสัมผัสนะคะยืนตรงนี้เนี่ยกระแสลมดีมากนะคะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะที่เป็นห้องโถงของบ้านหลังนี้โห โปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเพดานสูงนะคะสูงโดยประมาณ4 เมตรโดยประมาณค่ะเพดานสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นฝ้าหลุมนะคะก็ยิ่งให้ความรู้สึกที่โฟโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะสำหรับพื้นที่ห้องโถงของบ้านหลังนี้นะคะเพดานนะคะสูงโปร่งโล่งสบายมากๆเลย สูงโดยประมาณ4 เมตรนะคะโดยประมาณค่ะ ห้องโถงโอ่โถงแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องโถงของบ้านหลังนี้ค่ะ โอ้กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝ้าเนี่ยก็เป็นฝ้าหลุมด้วย ยิ่งให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ กระจกรอบด้านเลยนะคะ กระแสลมดีมากเลยนะคะ เวลาที่เปิดกระจกเนี่ยก็จะมีกระแสลมพัดผ่านเข้าบ้านโห สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ห้องโถงโอโถงจริงๆเลยนะคะ โหโปร่งโล่งสบายมากๆเลย โอ้โหกว้างมากๆ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะทำเป็นครัวไทยหรือว่ามุมรับประทานอาหารหรือต่อเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะมีท่อไว้แล้วนะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการทำเป็นครัวไทยก็มีพื้นที่ต่อเติมบริเวณด้านหลังให้นะคะ สำหรับตรงบริเวณด้านหลังนะคะ ลูกค้าที่ชอบทำอาหารนะคะ อยากต่อเติมเป็นครัวไทยเนี่ยก็มีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ นี่นะคะ กว้างมากๆ ตรงนี้นะคะก็เป็น Master Bedroom นะคะ กว้างมากๆ เป็นกระจกบานยาวค่ะ ให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับ Master Bedroom นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ กว้างมากๆเลย โซนมุมนี้นะคะก็อาจจะเป็นโซนเอาไว้บิวในเรื่องของตู้เสื้อผ้าเป็นโซนแต่งตัวได้นะคะ สำหรับห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ หู กว้างมากๆ แล้วก็มีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้นะคะ อย่างชัดเจนค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ในห้องนอน Master Bedroom ค่ะ สวยมากๆ มีการกั้นเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ นี่นะคะเป็น Master Bedroom เป็นกระจกหน้าต่างบานใหญ่นะคะ ให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายมากๆเลย เทควิวสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องนอนรองกันนะคะ สำหรับห้องนอนรองห้องที่1อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ มองออกไปเห็นโรงจอดรถ ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย นี่นะคะ เป็นห้องน้ำในตัวก็กว้างพอสมควรนะคะ มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ห้องนอนรอง นี่นะคะ พื้นที่นะคะโดยประมาณน่าจะอยู่โดยประมาณที่ 4 คูณ 4 เมตรค่ะ สำหรับวิวนะคะห้องนอนรองที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้ามองออกไปก็จะเห็นเป็นวิวสวนที่ถัดจากโรงจอดรถค่ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าต่างที่มองออกไปเห็นวิวสวนบริเวณด้านหน้าบ้าน อันนี้เป็นห้องนอนรองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านนี้ค่ะ ก็กว้างอยู่นะคะ สำหรับห้องน้ำกลางนะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ โหเป็นบ้านที่แบบโอ่โถงพื้นที่ใช้สอยแบบจัดเต็มเลยนะคะสวยมากๆเลยอันนี้เป็นบ้านเปล่านะคะลองจินตนาการดูว่าถ้ามันมีการบิวนะคะบิวแบบใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปคงจะดูอบอุ่นแล้วก็ดูน่าอยู่มากๆเลยด้วยพื้นที่ใช้สอยภายในเนี่ยโอ่โถงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ เรากลับมาที่บริเวณ ห้องโถงกลางของบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ โหยมันโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะตรงบริเวณด้านหน้าบ้าน ว้าว มีสวนนะคะ ตรงด้านหลังโรงจอดรถสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ สามารถทำเป็นลานซักล้างหรืออยากจะต่อเติมเป็นครัวไทยเพิ่มเติมนะคะก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านข้างค่ะ เดินได้รอบบ้านเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีความสนใจต้องการหาบ้านนะคะในโซนทำเลใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะที่มีบรรยากาศ ความน่าอยู่ความร่มรื่นกระแสลมที่แบบดีมากๆเลยนะคะบนทำเลนี้นะคะก็สามารถติดต่อนะคะสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะคะตรงบริเวณท้ายคลิปด้านล่างได้เลยจ้า สำหรับรายละเอียดของทรัพย์นะคะวันจะขออนุญาตนะคะใส่รายละเอียดของทรัพย์แล้วก็ราคาเอาไว้ในเว็บไซต์นะคะแล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ค่ะสนใจยังไงนะคะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดทรัพย์ในเว็บไซต์ได้เลยค่ะต้องการนัดหมายเยี่ยมชมนะคะก็โทรมานัดล่วงหน้านิดนึงนะคะอย่างน้อย1วันค่ะบ้านหลังนี้สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ บ้านหลังนี้นะคะรอเนื้อคู่อยู่ค่ะ